พี่น้อง อันตัวเศร้ากะ หนาวได้ แต่สวยมาฮ้อนนะมันนี้ <laughs> นะพี่น้องซื้ออัน นี่ เบิกปลาก่อน เป็นตาแซ่บบ่หอมเครื่องใส่เครื่องสมุนไพรหลายๆเด้อพี่น้องมันจังหอม สบายดีพี่น้องอยู่กับช่องกินเที่ยวกับสาวลาวกินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาวพามากิน ปลาอีกแล้ว <laughs> นี่แหละสุดท้ายแล้วพี่น้องตัวน้อยปลาข้อน้อยปลาเข่งเฮาสิมาหมกหม้อนะเหลือสุดท้ายแล้วนี่ สุดท้ายและท้ายสุด มัน ก็สิหมกหม้อคือที่เคยเฮ็ดแหละพี่น้องเอ้ย พี่น้องเขาก็สิเตรียมเครื่องนะบัดนี้เนาะ อันหมกหม้อนี่ก็ถ้าเป็น คนไทยเนาะ เพิ่นก็สิเอิ้นอุหรือว่าอันอ่าแต่ถ้าถ้าถ้าว่าเป็นภาคอีสานเพิ่นก็เอิ้นคือกันหมกหม้อบ่แม่นว่าเอาหม้อไปหมกเด้อพี่น้องเอาปลาลงไปในหม้อแล้วหมกอยู่ในหม้อบ่แม่นเอาหม้อไปหมกเอาหม้อไปหมกแล้วเจ้าสิเอาหม้อใส่เฮ็ดกินบ่สิว่า หั้นนะค่ะว่าบางคนเพิ่นก็บ่รู้ว่าหมกหม้อคือหยัง คนสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ดอกว่าถ้าอยู่นำสาวเพียวแต่โดนเพิ่นก็เห็นสาวเพียวเฮ็ดดูแล้วเพิ่นก็เข้าใจแหละ หั้นนะสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่ หมกหม้อก็คืออุปลา แล้วก็ เพิ่นก็เอิ้นหมกหม้อคือกันคนไทยเนาะบางคนก็เอิ้นอุบางคนก็เอิ้นหมกหม้อหั้นนะ มาเราก็ใส่เครื่องสมุนไพรพวกเราล่ะมีข่าหัวสิงไคใบขี้หูดแล้วก็พวกหอมแดงพวกมะเผ็ด นี่แหละจ้ะ กินอาหารบ้านนาอีละอาหารจากซุปเปอร์มาร์เก็ตเรา สุดท้ายและ ปลานี่ก็ได้ พี่น้องเราปอกได้แล้วก็ ซอยใส่ครกตำเนาะบัดนี้ อืมลงไปเลย แล้วก็ซอยหัวสิงไคมัน อ่ะพี่น้องเราก็ตำเครื่องอะนะบัดนี้ มีหอมแดง มีหัวฉิงไคแล้วก็มะเขือ แนวง่ายๆนะมื้อนี้ ง่ายสำหรับคนเฮ็ดเป็นเนาะ <laughs> พี่น้องตำแรกเราก็เอาเครื่องใส่เลย เอาเราก็จะมาซอยข่าใส่บัดนี้ ข่าก็ ข่าน้อยเดี๋ยวนี้หอมแท้ๆข่าแบบนี้ เอาใส่แล้วก็ กินกินนำได้ซะเพียวนะกินข่านี่นะ <laughs> เอามากิน บางคนใส่ซื่อบ่กินซะเพียวกินนะ แซ่บ พี่น้องใส่ใบขี้หูดนำ ใบขี้หูดก็คือใบมะกรูดหั่นแหละพี่น้องเอ้ยคนลาวเขาเอิ้นใบขี้หูดเนาะบ่มีไผเอิ้นใบมะกรูดจักคนเนาะคนลาวนะถ้าว่าคนลาวบ่แต่ก่อนมีคนเถียงซะพี่ อ่าคนไทยก็เอิ้นใบมะกรูดเนาะลาวก็เอิ้นใบขี้หูดแต่ก็เป็นอันเดียวกันหั่นล่ะแต่ว่าเอิ้นมันคนละชื่อคนละแบบซื่อๆนะ แต่ละหม้องก็เอิ้นคือกันแต่ว่าคนไทยเนาะถ้าแบบถ้าเป็นคนภาคอีสานผู้เฒ่าสมัยก่อนเขาจะเอิ้นใบขี้หูดเนาะอันเขาเจ้าเพิ่งมาเปลี่ยนชื่อเป็นอ่าเอิ้น เอิ้นใบมะกรูดนี่ เพิ่งมาเอิ้น นี่แต่ก่อนก็บ่บ่ฮ่ำบ่ฮานเพิ่นก็เอิ้นใบใบขี้หูดคือกันกับคนลาวแหละคนคนอีสานเด้พี่น้อง เราจะเพียวถามมัน ไอ้เขยนะไอ้เขยเราเป็นคนอีสานแล้วก็โอ๊ยแต่ก่อนก็เอิ้นใบขี้หูดนี่เราก็ว่านี่แหละ หั่นล่ะ คนไทยก็เอิ้นคือกันแต่เป็นจะเป็นผู้เฒ่า เอ่อถ้าคนสมัยนี้ก็ใบมะกรูดหั้นนะหั่นล่ะพี่น้องอันเดียวกันหั่นล่ะมาเราก็สิมาปรุงเอา <laughs> ลงหม้อก่อน <coughs> หม้อวางเทิงบ่ได้ ดำ มาพี่น้องบัดนี้ ดังไฟละ มาปรุงเครื่อง เอาไปหมกบัดนี้ พี่น้องก็น้ำลงไปเนาะ พอใส่หลายหลายนานแห้ง อันนี้ก็สุกแล้วปลาสุกง่ายมากก็สิปรุงเลยนี่แหละที่เคยเว้าตลอดถ้าต้มบ่ทันได้อันฮ้อนอันนี้นะ ปลาเนี่ยนะ บ่ทันได้ค้างไฟเออ คนได้เนาะจ้ะ ถ้าแบบ มันฮ้อนแล้วห้ามคนมันคาวแบบนี้มันบ่คาว เอาใส่รสดีแล้วก็แป้งนัว แล้วก็ปลาแดกแค่นี้แหละ อาหารนั้น ลาวนั้นบ่ได้ปรุงยากพี่น้องเอ้ย ปลาแดกแป้งนัวแค่นี้ <laughs> มะเขือลงไปแค่นี้แหละก็จบเนาะเราบ่ได้ปรุงสลับซับซ้อนหยังหลายอย่างอะนะแค่นี้ก็แซ่บแล้วหั้นนะเพราะเราลึงแบบนี้ เอ้านี่แหละ เดี๋ยวเอามะเขือใส่พร้อมลูกโดด ลืมลูกโดด อ้าว อ้าว ที่เหลือกะ นั่งท่าอย่างเดียว <laughs> เมนูนี้ง่ายบ่พี่น้องง่ายเนาะ อันเรากะ ค้างไว้นี่กะบ่ต้องคนหยังทั้งสิ้นเลยพี่น้องเพราะเราปรุงเรียบร้อยแล้วก็เอาฝาหม้องวมไว้แล้วก็พู้นละถ้าน้ำเพิ่นแห้งเราจั่งสิมาใส่ผัก อันนางตู้ลงไปตบท้ายแล้วก็เป็นอันได้เนาะพี่น้องเนาะเมนูหมกหม้อกันนี่ล่ะง่ายๆคือกันกับหมกใบตองแล้วเราก็แค่ปรุงก็ไปนึ่งแค่นั้นก็จบเนาะก็คือกัน พี่น้องผักที่เราสิใส่กันเนี่ยผักนางตู้แล้วก็ต้นหอม แค่นี้ล่ะ เดี๋ยวเด็ดก่อนเนาะจั่งเอาไปล้าง ผักอันนางตู้คุมื้อนั้นพี่น้องบ่ค่อยหอมคือสมัยก่อนสมัยก่อนมันจะเป็นผักนางตู้อันแบบว่าบ้านๆน้อยๆนะใบมันจะน้อยกว่านี้ หรือว่ามันอ้วปุ๋ย <laughs> ก็บ่จักเนาะ มันก็เลยบ่ค่อยหอมคือสมัยก่อนสมัยก่อนมันจะผักผักอีตู้ไร่เขาเอิ้นนะที่ว่านอยู่กลางไร่มันจะขึ้นโอ้ยหอมผักผักอีตู้แลพี่น้องรู้จักบ่ดอกดอกมันจะสีอันม่วงแล้วก็ดอกสีขาวอันนี้ดอกสีขาวมันจะบ่ค่อยหอมเท่าดอกสีม่วงเขาจะเอิ้นผักอีตู้แลอันนั้นนะ จะหอมตัวนั้น มาเอาไปล้างมัน พี่น้อง อันตัวเช้ากะ หนาวได้ ตัวสวยมาฮ้อนได้ไหมนี่ <laughs> นะพี่น้องซื้ออัน นี่ เบิกปลาก่อน เป็นตาแซ่บบ่หอมเครื่องใส่เครื่องสมุนไพรหลายๆเด้อพี่น้องมันจังหอม ดับกลิ่นคาวได้ดีนะกะผักหอมกับอันผักนางตู้เด้อ ลงไปแล้วก็งวมฝาไว้จักเบิด เป็นอันได้ อ้าว ปลาดุมดิบเขาลงไปแล้วงวมฝาไว้ ทางใดหนาวแน่เนาะพี่น้องคอมเมนต์มาเด้อจ้ะอันนี้ยามเมื่อคืนก็เย็นอยู่พี่น้องเอ้ย บัดยามสวยมาก็ฮ้อนอยู่เด้แดด มันยังบ่ทันหนาวคักคันหนาวคักนี่เว้ย ขี้คร้านฮอดตื่นพู้นล่ะ โอ้ว่ามาพี่น้องได้ล่ะ แห้งแล้วเนาะน้ำแกงเขาก็ น้ำแกงมาซ่านนี่ ให้มันแห้งวันนี้เขาก็เป็นอันได้ล่ะ ตักออกมันหอมแห้งขนาด มาเด้อจ้ะ ปงปงปง เออ ตักบัดนี้ ปลาดุก นี่แหละ ปลาดุกน้อยปลาค่อน้อย มาพี่น้องมานี่แล้วแล้วนี่หมกหม้อปลาเนาะ เอาปลาไปหมกในหม้อเออ มาเด้อพี่น้องเด้อ ใส่สมุนไพรหลายๆหอมมันข่า หอมหัวสิงไข่ขนาดอะไร <laughs> อาหารนั้นซุปเปอร์มาร์เก็ตเหลืออันสุดท้ายเนาะอันนี้ก็อันปลาเฮาที่เฮาค้างไว้แล้วพี่น้องอะไรเรียบร้อยแล้วมาเด้อกินนำกันที่ฝั่งลาวฝั่งไทยอยู่ต่างประเทศเอาไปเข้ามาใหม่กับฝากซองน้อยๆบานๆนี่เด้อจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี